สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษขึ้นมาได้เลยค่ะ เรายังเรียนกันอยู่ใน Unit 2 Our Lord Buddha วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ 27 30 และ 31 ค่ะ สำหรับเนื้อหาในแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 นะคะ จะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบทที่ 2 ทั้งหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนความหมายลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังการอ่านออกเสียงคำศัพท์จากเจ้าของภาษาและมาดูความหมายกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Center.
ศูนย์กลาง
Expensive.
แพง
Orchid.
กล้วยไม้
Ceremony.
พิธีการ
Sermon.
การเทศนา
Lotus.
ดอกบัว
Buddhist.
ชาวพุทธ
Commemorate.
ระลึกถึง
Jasmine.
มะลิ
Birth.
การเกิด
Death.
การตาย
Marigold.
ดาวเรือง
Garland.
พวงมาลัย
Important.
สำคัญ
Flower market.
ตลาดดอกไม้
Enlightenment.
การตรัสรู้
Beautiful.
สวย
Made of.
ทำมาจาก
Full moon night.
คืนพระจันทร์เต็มดวง
Interesting.
น่าสนใจ
Take place.
เกิดเหตุการณ์ขึ้น
Cheap.
ราคาถูก
Useful.
ใช้ประโยชน์
Give alms.
ตักบาตร
Candlelit procession.
พิธีเวียนเทียน จบไปแล้วนะคะสำหรับการฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษา ให้นักเรียนนะคะ เขียนความหมายลงในแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 และฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคือแบบฝึกหัดหน้า 30 ค่ะ เป็นการฟังและอ่านตาม ครูจะให้นักเรียนนะคะ ฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษาและนักเรียนลองอ่านตามนะคะ และเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมครูและช่วยกันแปลความหมายอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Life of the Lord Buddha. More than 25 centuries ago, in the north of India, there lived a king named Suddhodana. He was the ruler of the Sakyan kingdom. He and the queen Sri Mahamaya had a son named Prince Siddhartha. The prince was born on the full moon night in May at Lumbini Forest. He married his beautiful cousin, Princess Yasodhara, and they had a son named Rahul. At the age of 29, he left the palace and traveled to find how to stop suffering. At the age of 35, he attained enlightenment of the full moon night in May, under the Bodhi tree on the bank of Neranjara River. He traveled from place to place to teach people for 45 years. He died at the age of 80 under the Sala tree on the full moon night in May. Then he became the founder of Buddhism. Doing good, stopping yourself from bad action, purifying the mind are the principles of Buddhism.
นักเรียนได้ฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามครูและมาช่วยกันแปลความหมายอีกหนึ่งครั้งนะคะ Life of the Lord Buddha ประวัติพระพุทธเจ้า More than 25 centuries ago in the north of India, there lived a king named Suddhodana. เมื่อกว่า 25 ศตวรรษที่แล้ว ในภาคเหนือของอินเดีย มีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อสุทโธทนะอาศัยอยู่ He was the ruler of the Sakya Kingdom. พระองค์ทรงเป็นผู้ปกครองเมืองสาคยา He and the Queen Sri Mahamaya has a son named Prince Siddhartha. พระองค์และพระราชินีสิริมหามายา มีพระโอรสองค์หนึ่งชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ The prince was born on the full moon night in May at the Lumbini Forest. เจ้าชายประสูติในคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือนพฤษภาคมที่ป่าลุมพินี He married his beautiful cousin Princess Yasodhara and they had a son named Rahul. พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธารา พระญาติผู้น่ารัก และมีพระโอรสชื่อราหุล At the age of 29, he left the palace and traveled to find out how to stop starving. เมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา พระองค์ได้ออกจากวังและเดินทางไปหาทางดับทุกข์ At the age of 35, he attained enlightenment on the full moon night in May under the Bodhi tree on the bank of the Neranjara River. เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา พระองค์ได้ตรัสรู้ในคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือนพฤษภาคม ใต้ต้นโพธิ์ริมแม่น้ำเนรัญชรา He traveled from place to place to teach people for 45 years. พระองค์เดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเพื่อสอนผู้คนเป็นเวลา 45 ปี He died at the age of 80 under the Sala tree on the full moon night in May. พระองค์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา ใต้ต้นสาละ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือนพฤษภาคม Then he became the founder of Buddhism. แล้วพระองค์เป็นผู้สถาปนาพระพุทธศาสนา Doing good, stopping yourself from bad action, purifying the mind and the principles of Buddhism. การทำความดี หยุดกรรมชั่ว ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านและแปลความหมาย ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตนเอง1รอบค่ะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านได้ด้วยตนเองบ่อยๆนะคะ หรือนักเรียนจะเขียนคำอ่าน หรือความหมายลงไปในแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อหาและแปลความหมายเนื้อหาจบแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 31 กันค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 31 นะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ ก็คือที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปลคำถามแต่ละข้อให้นะคะ และให้นักเรียนหาคำตอบจากเรื่องที่อ่านนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า The story is mainly about มีความหมายว่าเรื่องราวส่วนใหญ่เกี่ยวกับอะไร เรื่องที่นักเรียนอ่านไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการเล่าหรือบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ช้อยนะคะก็มี A มี B มี C แล้วก็มี D ให้นักเรียนกากบาทข้อที่ถูกต้องเพียงแค่ 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์ถามว่า Which was the name of the Lord Buddha? ชื่อไหนคือชื่อของพระพุทธเจ้าค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Where was he born at the dot dot dot? ข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าพระพุทธเจ้าประสูติที่ไหนนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ When did the Lord Buddha die? On the full moon night in dot dot dot. ข้อที่ 4 บอกว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อไหร่ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงในเดือนจุดๆๆเลือกคำตอบมาได้แค่ 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ What are the principles of Buddhism?
ถามว่าอะไรคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ มีคำตอบอยู่ในเนื้อหาที่นักเรียนอ่านและที่ครูช่วยแปลให้เมื่อกี้นะคะ นักเรียนเลือกคำตอบได้เพียงแค่ 1 ข้อนะคะ ต่อไปค่ะยังอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 31 นะคะ แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนดูเนื้อหาจากหน้า 30 นะคะ แล้วก็ดูว่าคำศัพท์คำไหนที่หายไปนะคะ จะมีคำศัพท์ในกรอบนะคะ สีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ Buddhism นะคะ ตัวนี้นะคะ Bodhi ส่วนตัวนี้ Palace อันนี้ลุมพินีนะคะ นักเรียนจะต้องหาค่ะว่าข้อที่ 1 คำศัพท์คำไหนที่หายไปและเอามาตอบนะคะ ข้อที่ 1 บอกว่า Prince Siddhartha was born on the full moon night in May at จุดๆ Florence นักเรียนเอาโจทย์ตรงนี้นะคะ ไปเทียบกับเนื้อหาในหน้า 30 นะคะ แล้วมันจะมีคำศัพท์ 1 คำที่หายไป นักเรียนก็นำมาเขียนได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้มีแค่นี้นะคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะนักเรียน หวังว่านักเรียนจะทำกันได้นะคะ และขอให้นักเรียนนะคะหมั่นทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนมาแล้ว และฝึกอ่านเนื้อเรื่องบ่อยๆนะคะ สนุกคิดกับโอเน็ตวันนี้นะคะ ครูมีข้อสอบให้นักเรียน 1 ข้อค่ะ เป็นการพูดถึงวันสำคัญของไทยและวันสำคัญของชาวต่างชาตินะคะ ว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่ทำคล้ายกันหรือเปรียบเหมือนกันนะคะ ลองมาดูคำถามนะคะ นักเรียนลองหาคำตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนตอบตรงกับคำตอบของครูหรือไม่นักเรียนพอที่จะเดาคำตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะคะ ว่าโจทย์พูดถึงอะไรและเขาถามถึงอะไรกันบ้าง เนื้อหาบอกว่า On Songkran Day, most Thai people go to their hometown to visit their parents. เนื้อหานะคะบอกว่าในวันสงกรานต์คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่นะคะ คำถามถามว่า On which holiday do British people do the same? คำถามถามว่าในวันหยุดนะคะของชาวอังกฤษนะคะ เขาจะทำอะไรเหมือนกับคนไทย นักเรียนลองนึกนะคะว่าวันสงกรานต์เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นวันหยุดยาว เราเนี่ยจะกลับบ้านไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่เยี่ยมพ่อแม่แบบนี้นะคะ และนักเรียนคิดว่าวันสำคัญของชาวต่างชาติเนี่ยค่ะวันไหนที่เขาจะทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนเรา ข้อ1นะคะ Easter 2 Halloween 3 Christmas 4 Valentine's Day นักเรียนรู้จักวันอีสเตอร์ไหมคะ วันอีสเตอร์เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของไข่ไหมคะนะคะ วันอีสเตอร์จะเกี่ยวกับเรื่องของ ไข่นะคะ เป็นการแจกไข่เป็นวันเกิดของกระต่ายนั่นเอง ส่วนฮาโลวีนคือวันอะไรคะ เรารู้จักกันดีนะคะ วันฮาโลวีนก็คือวันที่แต่งตัวเป็นผีนั่นเอง คริสต์มาสล่ะคะ คริสต์มาสของชาวต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นวันหยุดค่ะ จะทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวนะคะ จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ มีการจับของขวัญแลกของขวัญกันนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ Valentine's Day ก็คือวันแห่งความรักนั่นเอง จะเป็นการมอบความรักหรือว่ามอบการ์ดให้กันนะคะ เป็นการแสดงออกถึงความรัก นักเรียนคิดว่าทั้ง 4 ข้อนี้ ข้อไหนเข้าข่ายคำตอบที่สุดคะ ที่มีกิจกรรมคล้ายๆกับของคนไทย คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อที่ 3 นะคะ คริสต์มาสนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ มักจะกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวและทำกิจกรรมก็คือการกินอาหาร การเปิดของขวัญนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 3 คริสต์มาสนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ